สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ วันนี้ขอนำเสนอ แกงบ้านๆค่ะ แกงเลียงเปลือกแตงโมค่ะ นี่เมื่อกี้ยายแกงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะบอกวิธีการแกงให้ดูนะคะ เราได้แตงโมมาเห็นไหมคะแตงโมเราซื้อมาทานปกติ แต่ว่าจะเห็นว่าเปลือกแตงโมอันนี้หนามากๆเลย เราซื้อมาลูกละ40 บาทเมื่อวาน เราไม่เสียดายค่ะที่เราซื้อแบบนี้มาเราดีใจค่ะเพราะว่าเราจะได้เอาเปลือกมาแกงเลียงค่ะซึ่งเปลือกแกงเลียงเปลือกแตงโมเนี่ยค่ะเราจะหาซื้อแกงตามท้องตลาดไม่มีค่ะเราต้องแกงเองค่ะนะเราได้เปลือกแตงโมมาแล้วหลังจากที่เรากินเนื้อแดงๆเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เอาเปลือกเนี่ยมา เปลือกขาวๆเนี่ยค่ะเอาเปลือกตรงเขียวๆออกนะคะก็เหลือขาวๆนะ จากนั้นเราก็มาหั่นเป็น สไลด์เป็นบางๆแบบนี้บางพอประมาณไม่บางมากค่ะนะ บางพอประมาณไม่บางมาก สำหรับวันนี้ยายก็เครื่องที่เราจะมาทำแกงเลียงเนี่ยยายใช้กุ้งแห้งค่ะกุ้งแห้งเราไปแช่น้ำให้ นุ่มๆก่อนนะคะ แล้วก็มาตำกับ หัวหอมแดงก็ใส่เยอะนิดนึงนะหัวหอมแดงพริกไทยก็แล้วแต่มากน้อยของยายใส่เยอะนิดนึงค่ะต้องการให้มันร้อนนะคะ สำหรับ ปกติบางคนก็อาจจะใส่พริกจินดาลงไปบ้างหรือพริกเหลืองยายไม่ใส่เพราะวันนี้ไม่มีด้วยนะพริกเหลืองไม่มีเราก็ใส่แค่พริกไทยนะตำไปกับกะปินะกะปิแล้วก็หอมแดงนี่แหละค่ะนะแล้วก็กุ้งแห้งที่เราแช่นุ่มๆไว้ตำให้เข้ากันตั้งน้ำพอประมาณของกับของที่เรามีอยู่นะ ตั้งน้ำพอเดือดเราก็ใส่เปลือกแตงโมลงไปเลยนะ สำหรับความเค็มมันก็มีอยู่ในกุ้งแห้งซึ่งหวานหวานปลาแรมเนี่ยแล้วค่ะแล้วก็ในกะปิยายก็ใส่ดอกเกลือเพิ่มลงไปค่ะนะเราก็ ตั้งให้มันสุก ให้มันสุกให้มันนิ่มแบบนี้ค่ะพอนิ่มเสร็จสิ่งที่ขาดไม่ได้คือใบแมงลักค่ะใบแมงลักปกติยายปลูกเองแต่สำหรับครั้งนี้ยายยังปลูกยังต้นเล็กๆอยู่เราก็ซื้อมากำละ5 บาทนะ กำละ5 บาท พอหลังจากที่เราชิมรสชาติได้ที่แล้วเราก็ใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ นะ ความเค็มความหวานหวานปลาแรมปลาแรมเราไม่ใส่น้ำตาลนะความหวานอยู่ใน กุ้งแห้งแล้วค่ะเราก็ตักเสิร์ฟเลย นี่ เห็นไหม ตักเสิร์ฟเลย เนี่ยเป็นเมนูที่ง่ายๆ ลองทำกันดูนะคะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี โดยเฉพาะคนสูงวัยนี่ชอบมากๆเลย ซดคล่องคอดี นี่ซดคล่องคอดีนะ ลองทำกันดูนะคะ แกงเลียงเปลือกแตงโม ของที่เราจะทิ้งแล้วมีประโยชน์แล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการทางสารอาหารด้วยนะคะ ดีมากๆเลย แกงเลียงเปลือกแตงโมนำเสนอวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ